มองแล้ว พลเอกไมตรีครับ
จะเรียงยังไงให้ก็ดี จะเรียงให้ไงให้ก็ดี ไม่ทราบครับอันนี้ของผมครับ
กดค้างพี่ ไฟขึ้น
ให้ผมทักทายเลยก่อนนะ ทักทายก่อนเลย
ครับทักทายครับ
เข้าพิธีการเลย
ครับกล่าวสวัสดีแขกผู้มีเกียรติ ที่มางานเปิดตัวหนังสือ
เตรียมเปิดงานแล้วนะ
เนี่ยครับ เมื่อกี้เนี่ยท่านอยู่หน้าตู้ พี่เปิ้ลหาที่นั่งเลยนะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ แหม่มก็บอกว่าอยากจะเอามาให้ชม
ครับ
ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้รู้สึกว่าอุ่นหนาฝาคั่งอย่างมากนะคือน่าจะเป็นตำนานพระกริ่งปวเรศในการเปิดตรงนี้ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะฮะผมชื่อนายสัญญาพุทธิเกิดบัณฑิตนะฮะเป็นรองนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศวันนี้นะฮะได้รับเกียรติมาเป็น พิธีกรภาคสนามนะฮะก็ยินดีรู้จักทุกท่านมากผมว่าทุกท่านนี้นะฮะผมขออนุญาตเป็นลูกศิษย์ทุกท่านหนึ่งฮะท่านเป็นกูรูกันหมดนะฮะเพราะว่าดูทุกท่านนี่มาแบบว่า เป็นเกจินะฮะผมน่าจะเป็นพวกสามเณรน่าจะดีกว่านะฮะ ด้วยชมรมพระเครื่องนี่นะแบบว่า ด้วยทางสมาคมผมก็ไม่สันทัดกันเท่าไหร่ แต่วันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก คุณแหม่มนะคุณเกนิตาเสตปุระนะที่ได้ให้เชิญให้พวกผมมาดูในงานว่าชมรมพระเครื่องของคนไทยเป็นยังไงนะฮะเพื่อพวกผมนะฮะได้ขยายนะฮะไปสู่ต่างประเทศบ้างณตรงนี้นะฮะต่างประเทศเป็นที่นิยมมากนะเกี่ยวกับพระเครื่องของเรานะครับผมนะวันนั้นได้ดูรายการ TikTok ไปหน่อยนะของพระเครื่องของเรา พระปิดตาก็ดีนะฮะหรือหลวงพ่อรวยก็ดีนะฮะเป็นที่นิยมมากเชื่อไหมเขาไลฟ์สดแป๊บเดียวไม่ประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงนะครับผมเขาไลฟ์สดได้1 ล้านหยวน1 ล้านหยวนเท่ากับเป็นเงินไทยประมาณ5 ล้านบาทผมอุ้ยตายแล้วขนาด2 ชั่วโมงทำไมเขาไลฟ์สดใน TikTok ได้ตั้ง1 ล้านหยวนผมก็เลยมาหันมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องเฮ้ยพระเครื่องนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์แหม่มบอกเอ้ยพี่ซาโต้ลองมาดูเลยว่าชมรมพระเครื่องของเราเป็นยังไงวันนี้นะแขกผู้มีเกียรติมากหน้าหลายหลายท่านนะครับที่ผมไม่รู้จักแต่รู้จักอย่างเดียวก็คืออาจารย์นุแท้แห่งสยามเนี่ยวันนั้นได้ไปในงานนะฮะอาจารย์นุอยู่ไหนขอเสียงตบมือให้อาจารย์นุหน่อยครับผมโอ้โห วันนี้ก็จะให้ทาง
แรงคุณดาจะกลับแล้วนะ
อาจารย์แหม่มของเราเนี่ยว่าเปิด
คุณดาบอกว่าทัวร์เข้าจะกลับก่อน
ตำนาน พระกริ่งปวเรศเป็นยังไงผมก็เริ่มสนใจณตอนนี้นะผมว่าทุกท่านนะฮะรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่า ตำนานพระกริ่งปวเรศเป็นยังไงผมก็เป็นน้องใหม่กำลังได้มาศึกษาเหมือนกันว่าพระกริ่งปวเรศเป็นยังไงนะฮะปกติเราจะทำเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวนะฮะเราไม่ถนัดเกี่ยวกับเรื่องพระอะไรเท่าไหร่แต่วันนี้นะฮะ
ตะกี้พี่มนพจะมอบดอกไม้แล้วยังไม่มีเวลา
มาดูแล้วรู้สึกโอ้โห คึกคืนเพราะว่าครับท่านด้านหน้านะฮะเราก็ยังมีที่ว่างอีกเยอะนะพี่เดี๋ยวข้างเดี๋ยวเราจะมีรางวัลแจกให้ทุกท่านนะครับผมนะฮะเป็นการจับฉลากนะฮะนั่งข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวมองไม่เห็นกันฮะนะครับผมนะฮะเพราะว่าวันนี้มากหน้าหลายตามากเลยครับประธานโทษนะพี่มาจากไหนแนะนำตัวเองหน่อยครับ
เนี่ย ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยไหม
จากไหนฮะ เห็นไหมเนี่ยผมก็ได้รู้จักมาใหม่ชมรมพระเครื่องของอาจารย์สุรพลใช่ไหมฮะนะครับ พี่มีพระกิ่งเปาเรศได้ไหมครับผม เห็นไหมทุกท่านมีใครในที่นี้ไม่มีพระกิ่งเปาเรศบ้างครับยกมือขึ้นครับ ไหนฮะที่ท่านฮะ หนึ่งสองเดี๋ยวมีแจกนะเดี๋ยววันนี้มีแจกนะอ้าวเอางี้ดีกว่าใครอยากได้พระกิ่งเปาเรศยกมือสูงครับ คนที่ได้แล้วไม่ต้องนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าวันนี้นะฮะอาจารย์แหม่มนะฮะเราจะแจกพระกิ่งเปาเรศสำหรับผู้ที่อยู่ในงานนี้ ถึงจบงานนะฮะแต่เป็นการจับฉลากนะครับผมนะฮะขอให้ท่านผมก็ยังได้องค์หนึ่งเลยนะผมยังได้รุ่นอะไร2404 2404ชื่อรุ่นอะไรครับใครตอบถูกบ้างครับ ฮะ รุ่นไหนครับ นะฮะอาจารย์ต้อม2404รุ่นไหนครับ พระสุวรรณผัดใช่ไหมฮะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมอาจารย์แหม่มรุ่น2404เป็นรุ่นอะไรครับ
อ๋อ 2404 นี่คือตรงกับเวลาที่รัชกาลที่ 5 ทรงรับพระสุพรรณบัตรนะคะ เป็นพระกิ่งรุ่นแรกที่กรมพระยาปวเรศท่านจัดสร้าง ความพิเศษก็คือจะยังมีกลิ่นอายของยุครัชกาลที่ 4 อยู่คือการเจาะข้างแล้วก็อุดกลิ่งนะคะ จะเป็นรุ่นเดียวของกรมพระยาปวเรศเท่านั้นนะคะ ที่มีการเจาะข้างและอุดกลิ่ง ที่เราเคยรู้กันมาว่าพระกิ่งปวเรศอุดข้างเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะแบ่งกันเป็นทั้งหมด 4 ยุคนะคะ 4 รุ่น 4 พศ ซึ่งหนังสือของแหม่ม กล่าวเอาไว้ได้ละเอียดและชัดเจนนะคะ สนใจก็ดูจากหนังสือได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
รุ่นนี้นะฮะอาจารย์แหม่มก็ให้มานะครับเมื่อกี้มีคนกระซิบมาบอกว่าวันนี้นะฮะใครซื้อหนังสือของเรานะฮะหนึ่งเล่มนะฮะเราจะมีให้สิทธิ์จับฉลากได้พระกิ่งปวเรศนะครับผมนะฮะนะครับผมนะโอ้โหเห็นไหมผมก็ได้บุญนะฮะปกตินะฮะไม่เคยใส่พระเลยแต่ตอนนี้พอใส่พระปุ๊บทำไมผมถึงได้พระกิ่งปวเรศบอกอาจารย์แหม่ม เป็นบุญบารมีผมได้ไหมขอกิ่งไปนะอ่ะเขาก็ให้มาองค์หนึ่งที่สำคัญเดี๋ยวเราคุยกันว่ากิ่งปวเรศมันดียังไงนะฮะวันนี้มากหน้าหลายตานะครับผมนะฮะโอ้โหเป็นแบบว่าคล้ายๆ FC ของอาจารย์แหม่มนะโอ้โหผมว่าชมรมพระเครื่องนี่ เยอะมากเลยนะที่มาในวันนี้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะเดี๋ยวท่านประธานมาในงานเราก็ได้เปิดทำการนะครับผมนะฮะ โอ้โหวันนี้ผู้การจ้อก็มาขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้การจ้อมาจากชลบุรีนะฮะมาเป็นเกียรติของอาจารย์แหม่มด้วยนะในงานเปิดตัว ตำนานนะครับผมนะฮะตำนานพระกิ่งปวเรศนะครับผมนะฮะโอ้โหวันนี้นะฮะอุ่นนาฟ้าข้างมากนะครับผมนะฮะแต่สักครู่นะครับผมนะฮะจะเริ่มพิธีการนะครับผมนะเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์อาจารย์นุหน่อยก่อนนะฮะวันนี้มันไม่เป็นทางการรู้สึกอาจารย์นุมาเปิดงานหนังสือพระกิ่งปวเรศของอาจารย์แหม่มรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกยินดีกับน้องอาจารย์แหม่มนะครับ ซึ่งน้องอาจารย์แหม่มก็เป็นกรรมการของทางสมาคมเรานะครับ ซึ่งหนังสือ เปิดตำนานพระกริ่งปวเรศ ซึ่งจะรวบรวมพระกริ่งนะครับ หลายหน้านะครับที่หายาก ซึ่งพระกริ่งเนี่ยค่อนข้างจะ สร้างน้อยนะครับ แล้วรวบรวมได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดครับ
ขอบคุณอาจารย์นุชมรมพระแท้เมืองสยามใช่ไหมฮะ สมาคมพระแท้เมืองสยามนะครับผมโอ้โหขอบคุณมากนะฮะวันนี้ที่มาเป็นเกียรติให้กับอาจารย์แหม่มของเรานะครับผมต้องขอขอบพระคุณมากนะฮะนะครับในคณะในการจัดงานของเรานะครับผมขออีกท่านหนึ่งพอดีกำลังเปิดชมรมพระกิ่งนะฮะมาจากไหนแนะนำตัวเองนะครับผม
ผมชัยสิทธิ์ครับมาจาก บางพลีสมุทรปราการครับ
ได้ทราบข่าวจากไหนครับ
จากเพื่อนครับคุณจิตรพจน์ฉิมพลครับ
ครับเขาบอกว่ายังไงครับ
อ๋อ ว่างานนี้ คือที่ผมได้จองหนังสือด้วยก็เลยมา รับหนังสือ
แล้วมีได้มีพระกริ่งปวเรศ
ไม่มีครับ
รุ่นไหนครับ
ก็พอมีครับ ประมาณ10 องค์
ขอบคุณมากครับ มีคนบอกว่ามา ครับนะฮะบอกให้มาช่างเอสนะฮะช่างเอสครับผมนะฮะนึกยังไงซื้อพระกริ่งปวเรศนะได้ข่าวว่าเป็นสิบสิบเล่มใช่ไหมฮะ สัมภาษณ์หน่อยครับผมช่างเอส
เกี่ยวกับ หนังสือของอาจารย์ชุดนี้เป็นชุดแรกเลยครับ น่าจะต่อไปน่าจะเป็นสมบัติได้ เป็นสมบัติที่เก็บไว้ศึกษาได้
แล้วซื้อไปทั้งหมดกี่เล่มครับ
5 เล่ม
5 เล่มครับ รู้สึกเสียดายไหมครับ
ไม่เสียดาย <laughs> ไม่เสียดายเลย
ครับ
ดีมากหนังสือดีมาก สวย และโดยเฉพาะ ได้ลายเซ็นเจ้าของหนังสือด้วย ได้มาแล้ว โอ้โห ยัง และเนื้อหา ครอบคลุม ที่ไม่รู้ก็ได้รู้ ต้องขอบคุณท่านผู้จัด ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่มากครับโอ้โหครับนี่แหละครับผมนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องหนังสือผมว่ารูปร่างผมเห็นแล้วผมยังอยากได้เลยเอาจริงๆนะฮะผมเห็นยังอยากได้เลยเล่มเท่าไหร่ครับพี่
เล่มละ 3,000 บาท
เล่มละ 3,000 บาทผมว่าวันนี้นะฮะผมว่า 3,000 บาทแต่ในวันหน้ามันมีค่ามากเลยรู้ไหมอาจารย์แหม่มเขากว่าจะทำได้นี่นะนานไหมฮะ ฝ่าจะรวบรวมได้นะครับผมนะเป็นรูปเป็นเล่มได้นี่นะ นานอ่ะคุณพี่พอดีนะฮะรู้สึกเป็นยังไงเกี่ยวกับหนังสือเปิดตำนานพระกริ่งปวเรศนะครับขอเรียนเชิญครับขอแนะนำตัวเองก่อนว่าชื่ออะไรมาจากไหนครับ
ชื่อเทียมเพชรนินพยัคฆ์นะครับเป็นวิศวกรโยธาซึ่งอยู่ในทีมของอาจารย์เอ็มห้วยแถลงนะครับก็มาจากนครราชสีมาเช่นกันครับ ก็มาสนใจพระกริ่งแล้วก็พระสมเด็จ ใน เชิงตำนานอะไรเงี้ย ก็เริ่มสนใจเพราะอายุน่าจะได้ครับ 5แล้ว ซื้อหนึ่งเล่มครับ ตั้งใจแล้วก็จะได้ศึกษาแต่ละรุ่นแต่ละยุคสมัย ครับถ้าเกิดมีโอกาสได้ครอบครองก็ถือว่าเป็นบุญมาก ท่านครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ ครับโอ้ มาทุกท่านนะฮะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดงานนะครับผมนะฮะ สักครู่นะครับ ไม่ใจจริงนะข้างหน้ายังที่ว่างอยู่นะครับผมนะฮะเราอยากกระเถิบมาคือเพื่อเป็นเกียรติให้กับอาจารย์แหม่มของเรานะฮะในการถ่ายรูปมันจะได้สวยงามนะครับผมเพราะว่าพอถ่ายรูปไปมีที่นั่งใช่ไหมฮะมีฮะเนี่ยข้างหน้าก็ยังมีนะครับผมนะฮะเพราะว่าเราถ่ายรูปเพราะว่า รูปนี้เป็นรูปประวัติศาสตร์นะครับผมในการเปิดตำนานพระกริ่งปวเรศนะครับผมเนี่ยที่นั่งท่านนี้มีที่นั่งมีคนนั่งหรือเปล่าฮะตรงเนี้ย ยังว่างใช่ไหมฮะ เนี่ยใจจริงก็อยากให้กระเถิบมาให้นั่งหน้าหน่อยพอดีมันหลวมๆไปอัดข้างหลังเลยนะ เดี๋ยวแถวข้างหน้านะ
ดูมาจากนครศรีธรรมราช
สังเกตนะเราดูคอนเสิร์ตเนี่ยทำไมข้างหน้ามันเต็มนะ ใช่ไหมข้างหลังมัน
ศาลเจ้า
นี่ข้างหน้ามันอะไรนะราคาแพงข้างหลังราคาถูกนะฮะ
ศาลเจ้าลานชลบุรี
อยากจะให้กระเถิบมาข้างหน้าหน่อยได้ไหมโอ้โหพี่ โอ้โหพี่ขอห้อยเป็นบุญ อะไรนะบุญขอห้อยสักหน่อยได้ไหมพี่ อ่ะขอยืมหน่อยพี่ ดูชมนะดูชมนะพี่ขยมอบให้นะครับ โอ้ ขอเสียงปรบมือให้พี่หน่อยครับ เดี๋ยวทำพิธีโอ้ดูดีเป็นเกจิขึ้นมาเลย โอ้โหพี่จำได้หมดไหมทุกองค์นะพี่ ถ้าผมเป็นพิธีกรในงานนี้เขาถ่ายรูปเดียวโอ้โหนี่ชมรมพระเครื่องขนาดแท้เลยพี่ขอยืมสัก10 นาทีได้ไหมพี่ ขอยืมนะ ขอให้ไหม มาให้ผมหรือเปล่า โอ้โห มองก็ โอ้โหเดี๋ยวขอยืมสักครู่นะพี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวอีกคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะพี่ ภูดลนะครับผมวันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างมางานของอาจารย์แหม่มนะพี่ภูดลฮะ
ก็ดีใจนะครับก็ได้รับการตอบรับยอมรับที่ดีมาก
แล้วไงเห็นผมห้อยอย่างนี้รู้สึกจะ <laughs> นะไปไหนใครไม่กล้าอะไรนะไม่กล้าตีผมหรอก นะโอเค พี่สวัสดีครับโอ้โหทำไมวันนี้มาทำอะไรพี่เนี่ย มาอะไรเนี่ยมาส่องหรือมาให้ฮะ นะพระปิตาใช่ไหมครับใช่ไหมครับ ไม่ อ้าวใครดูออกเดี๋ยวหลวงพี่เขาให้พระอะไรฮะ ดูออกไหมฮะพี่เอดูออกไหม ปิดตาที่ไหนฮะ ปิดตาใช่ไหมฮะ โอ้โห อ่ะโอเคครับผมนะ เป็นไงพี่รู้สึกผมขลังไหม ดูขลัง <laughs> เอาละโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่พี่สักครู่นะเยี่ยมสักครู่นะฮะ เหมือนในเกจิเลยนะฮะ ฮะ ครับผม ไม่คุยปุ๊บพี่เขาให้ผมมาเลย นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเป็นเข้า
ผู้การชลบุรี
อะไรนะ
นั่งข้างพี่ต้อมผู้การชลบุรี ตอนแรกว่าจะไม่มา ก็มาเฉย
ครับนะฮะกำหนดการอ่ะเดี๋ยวเริ่มเข้าพิธีการนะกำหนดการการเปิดตัวหนังสือตำนานพระกริ่งปวเรศโดยอาจารย์เก นิกาเสตบุระหรืออาจารย์แหม่มของเรานะฮะวันที่ 3 มีนา 2567 นะครับผมเนี่ยณโรงแรมนะฮะแกรนด์พาราโซรัชดาครับวันนี้นะฮะ ทางเราทางคณะทำงานนะเราได้เชิญนะท่านประธานของเรานะฮะการที่เชิญท่านประธานของเรามานี่โอ้โหก็เชิญยากเหมือนกันนะแต่ท่านประธานบอกว่าในงานเปิดตัวครั้งนี้ท่านมาด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งนะฮะณนาที่นี้นะคณะกรรมการเราขอเชิญท่านประธานนะฮะพลเอกไมตรีเดชานุบาลเพื่อมาเปิดงานตำนานพระกิ่งวเรศขอเรียนเชิญขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับผม
เอา ผมมองไปทางโน้น เมื่อท่านอยู่ทางโน้น